เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Crossover นะครับ สวยๆ คันนี้นะเป็น Toyota CHR นะครับ หนึ่งจุดแปด มิตรปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์ปัจจุบันนะครับ เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะ เข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ตลอดนะครับ เฉลี่ยใช้งานวันคันนี้เนี่ยอยู่ที่วันละเพียงแค่ หกสิบ กิโลนะ วิ่งไปกลับนะ วันละ สามสิบ โลนะสองขานะครับ ก็ หกสิบ กิโลแค่นั้นเองนะครับ แต่รถเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ประจำต่อเนื่องนะครับ เป็นรถครบสัญญาเช่านะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะนี่ฮะสภาพตัวรถนะครับ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด มิตรนะครับ และสภาพตัวรถอย่างที่บอกนะนี่รถเข้ามายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับ สวยใสกริบแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่เนี่ยพลาดไม่ได้นะฮะชมคลิปนี้ให้จบนะ เดี๋ยวผมพาชมทุกซอกทุกมุมนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของตัวโฉมนี้นะฮะโคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับนี่ฮะอ่าเป็น bi-beam แอล อี ดี ด้วยนะนะครับเนี่ยฮะแล้วก็มีตัวเอ่อ daytime running light นะครับ เป็นเอ่อ แอล อี ดี นะครับสามเมตรสามจุดเนาะไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟเดียวกันนะครับโคมไฟหน้าเนี่ยร่องรอยสะเก็ดหินก็ไม่มีนะ แล้วก็ไม่แตกไม่เหลืองนะครับ โคมไฟเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะยาวค่อนข้างใหญ่นะครับ ตั้งแต่กระจังหน้าเนี่ยถึงแก้มข้างยาวเลยนะ อยู่ประมาณโอ้ห้าหกสิบเซนได้นะนะครับอ่ะนอกจากนั้นนะครับนี่ฮะกระจังหน้าเนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาตัดด้วยตัว Piano Black นะโลโก้โตโยต้าเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ สวยๆ ใสๆอยู่เลยนะครับอ่ะดูโคมไฟหน้าซ้ายนะครับ เช่นเดียวกันนะ ไม่มีริ้วรอยนะครับผมนี่ผมพาชมรอบๆก่อนนะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์เตือนนะครับ เตือนกันชนด้านหน้ามาด้วย สองจุดเนาะเนี่ยฮะสองข้างเลยนะ เป็นแบบฝังนะนะครับ เป็นแบบฝังเรียบไปนะครับนี่นะแล้วก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วยนะครับนี่ฮะอ่าแล้วก็มีนี่อีกเซ็นเซอร์นะครับสองจุดสองฝั่งเลยนะสี่จุดนะครับ ด้านหน้านะฮะไฟตัดหมอกหน้านะ ตรงนี้ก็จะเป็นรังผึ้งนะ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ ไม่ให้เครื่องร้อน overheat นะครับ ด้านข้างนะครับมีซุ้มล้อนะครับ แท้เดิมโรงงานมาเรียบร้อยนะ เป็นซุ้มล้อแบบบางนะครับนี่ฮะไม่ซีดไม่จางนะครับ แล้วด้านประตูเนี่ยก็จะเป็นกาบประตูเข้าไปยาวเนี่ยฮะพวกพวกคราบยางมาตรงยางมาตอยเนี่ย จะติดตรงนี้นะเขาจะไม่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ถ้าเป็นสีขาวปกติจะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเนี่ย มันจะทำความสะอาดยากเนาะเพราะมันจะเกาะแน่นแน่นนะอ่าเป็นเป็นเหล็กใช่ไหมแต่ตรงนี้เป็นไฟเบอร์นะครับนี่จะทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็เป็นสีดำนะจะกลมกลืนนะครับทำให้รถเนี่ยไม่ดูสกปรกเลอะเทอะไปนะครับ ด้านท้ายก็จะมีซุ้มล้อบางเช่นเดียวกันนะครับ มาจนถึงด้านท้ายเลยนะ จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ให้อีก สี่ จุดนะลูกค้านี่นะครับ อยู่มุมอับนะ ดีตรงไหนที่เขาอยู่ด้านข้างเนี่ย มันจะมองอ่ามันจะเตือนมุมอับได้นะ ไม่ได้อยู่ตรงกลางแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีอีกสองจุดนะครับ ตรงนี้มีอีกสองจุดนะ พาชมรอบคันก่อนนะนะครับนี่ฮะ สภาพตัวรถนะครับ อ่ะ ไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับผมพาชม โครงสร้างเนี่ยผมบอกได้เลยนะการันตีได้เลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะ มีแค่นิดเดียวนะมีรอยสติ๊กเกอร์ด้านหน้าตรงนี้นิดนึง นี่ฮะมีรอยสติ๊กเกอร์นะเจ้าของเดิมแปะไว้นะครับเดี๋ยวผม เอ่อเอาออกแล้วก็ขัดให้นะแต่โดยรวมของรถดูดีฮะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะหลังโครงหลังคานะครับ ไม่มี ลอกนะไม่มีคราบยางไม่มี ขี้นกนะครับนี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรง อ่ะไปกันต่อนะครับลูกค้านะ นี่ฮะผมพาชมที่น็อตแก้มก่อนนะ เห็นไหม น็อตเดิมนะ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่เดิมอยู่ดีนะครับไม่มีร่องรอยนะครับเปลี่ยนหรือเอ่อนี่ฮะหัวน็อตเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการไข ครับสติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบนะครับนี่สติกเกอร์กันใสสติกเกอร์ ใสยังอยู่นะนะครับนี่ฮะสติกเกอร์มกนะกรนะครับ อ่านี่สติกเกอร์น้ำยาแอร์นะครับ นี่ฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับไม่ตกท้องช้างไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับใช้งานเนี่ยคือ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะแต่ว่าเขาวิ่งไปสามสิบกับสามสิบอย่างเงี้ยฮะมันไม่ได้วิ่งทางไกลยาวๆนะฮะแล้วก็ดูช่องดูพรมต่างๆนะพรมสวยไม่มีร่องรอยการทุบการเอ่อเข้าอู่นะการเคาะการอะไรนะครับซีลอ่อนทางเดิมนี่เห็นไหมฮะอีกนุ่มๆนะครับชัดๆเห็นไหมแล้วเขาจะคลายตัวอย่างนี้นะครับ นี่ฮะน็อตฝากระโปรงนะไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะ น็อตแก้ม เห็นไหมฮะพยายามให้ลูกค้าเห็นทุกซอกทุกมุมนะ เอ่อมาดูกันที่โคมไฟนะครับนี่โคมไฟแท้เดิมเขาเนี่ยจะมีนี้ฮะ ไทโคอิโตะนะครับ จะเป็นโคมไฟแท้เดิมของ ซัพพลายเออร์ของโตโยต้านะก็จะมีเป็นทั้งซ้ายทั้งขวานะลูกค้าวิธีสังเกตเนาะนะครับ โหเพราะว่าโคมไฟ โคมเดียวเนี่ยดูดิฮะจากตรงนี้ลากยาวมาเนี่ย นะฮะ ไม่ไม่ห้าสิบน่าจะเกือบแปดสิบเซนได้นะลูกค้า หลอดโคมเดียวเนี่ยผมบอกเลยเป็นหมื่นนะครับนี่ฮะนอกจากโคมไฟแล้วดูดิฮะตรงเนี้ยเขามียางตรงโคมไฟมาให้ด้วยนะครับเพื่ออะไรเพื่อกัน น้ำน้ำเนาะเวลา ขับไปน้ำพงน้ำฝนนะครับนี่ฮะ จะเข้ามาซอกซอกโคมไฟแล้วไฟก็จะมีน้ำค้างเข้านะฮะที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องไปไป ขัดโคมไฟกันบ่อยๆนะครับมีทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยตัวยางไม่เปื่อยนะใช้งานได้ดีนุ่มๆเลยนะฮะ ซอฟนะอ่ะ นี่ฮะไปชมตัวเครื่องยนต์กันนี่ให้ชมโดยรวมกันนะนี่ฮะวางเครื่องยนต์มาสวยงามนะวางมาแน่นวางมาดีนะครับไม่มีเอ่อ ช่องว่างเยอะแล้วก็ ไม่อัดหรือว่าไม่มีสายไฟระลงระยางนะครับ ถือว่าวางเครื่องยนต์มาได้ดีเลยนะฮะ นี่ฮะร่องรอยไม่มีร่องรอยการเปลี่ยน ไขหัวนงหัวน็อตนะเบ้าชงเบ้าโชคนะร่องรอยเม็ดอาร์ครอยสปอตเนี่ยอยู่ครบนะครับนี่นะฮะ สายไฟท่อยางนะครับไม่มีร่องรอยของหนูกัดแทะนะครับ นี่ฮะได้แท้เดิมนะมาร์คิวสีแต้มสีเดิมอยู่ครบแทบทุกจุดเลยนะอยู่ครบทุกจุดนะเท่าที่มองเห็นนะครับ นี่ฮะรถไม่ได้ล้างทำความสะอาดแค่นั้นเองพี่นะครับเป็นรถมือเดียวนะฮะและเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์โตโยต้าต่อเนื่องนะไม่มีขาดเลยตั้งแต่ กิโลแรกนะผมบอกงี้แล้วกันนะครับอ่ะล้อแม็กอัลลอยแท้เดิมนะครับได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะปียี่สิบเอ็ดนะครับดอกยางก็ยังเหลือนะฮะลูกค้าเดี๋ยวผมตรวจเช็คให้นะถ้าดอกมันเริ่มสึกผมเปลี่ยนให้เลยสี่เส้นนะอ่าบอกกันใน เฉพาะต้องบอกมาด้วยนะบอกมาจากใน ในคลิปนะครับอ่าได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับด้านหน้าก็เป็นปกติฮะเป็นคลิปอ่าเป็นดิสเบรกพร้อมคีบระบายความร้อนเนาะจะมีร่องตรงกลางใช่ไหมเวลาใช้งานหนักๆนะถ้าไม่มีร่องระบายความร้อนเนี่ยก็ได้นะฮะถ้าเบรกไหม้นะครับเบรกไม่อยู่เบรกแตกได้เลยนะครับ อ่ะไปกันต่อนะครับดูที่ด้านข้างนะก็นี่ฮะ ตัวเสา เอ นะครับมี ยาวไปเลยนะเป็นดีไซน์ของเขานะครับไฟหูกระจกเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะแล้วก็เป็นเอ่อ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวข้างหูกระจกนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ ด้านตรงนี้นะเป็น smart keyless เห็นไหม พอเรา กดปุ๊บ นะ นี่นะครับไฟติดนะครับเป็นทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ฮะแล้วก็ตรงเสานะเสาประตูตรงนี้ เขาเป็นเอ่อเป็น no black นะเป็น ไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์มันนะครับไม่ได้เป็น พลาสติกไม่เงานะเป็นไฟเบอร์มันนะครับแล้วก็มือเปิด ประตูหลังก็อยู่ตรงนี้นะซ่อนอยู่นะครับผม กระจกก็เป็นแท้เดิมทุกบานนะครับลูกค้านี่ฮะ กระจกแท้เดิมนะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยตีลังกานะครับกระจกก็จะต้องเป็น ตามยี่ห้อของแบรนด์นะครับ อ่ะ นะครับนี่ฮะ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับซุ้มล้อดูดิสภาพ ภายในซุ้มล้อนะครับ รถไม่ได้ล้างทำความสะอาดแค่นั้นเองนะลูกค้านะฮะ ล้อแท้เดิมเนี่ยเขาจะได้เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับซีรีส์ยางปัจจุบันนะ ซีรีส์ยางปัจจุบันจะเป็นสองหนึ่งห้า ทับห้าสิบนะครับ ขอบสิบเจ็ดนะครับ อ่ะ มาต่อที่ด้านซ้ายด้านท้ายนะ ดีทาดีไซน์โอ้ขอประทานอภัยจริงๆนะครับนี่ฮะเป็น crossover นะฮะก็จะทำทรงด้านท้ายเนี่ยลู่ลมนะ ตามหลัก aerodynamic นะก็จะลู่ลม slope ลงมาหน่อยนะครับเนี่ยฮะมีสปอยเลอร์ท้ายมาด้วยนะครับ แล้วก็ดูดีไซน์ไฟท้ายเขานะจะเป็นเหมือนมุมแมลงนะครับ เป็น รมดำมาด้วยนะครับผมอ่ะไปชมใกล้ๆกันนะครับอ่านี่ฮะจากหลังคาก่อนนะนะฮะนี่ฮะ นอกจากสีสวยนะครับ ไม่มี คราบยางคราบขี้นกอะไร ไม่มีร่องรอยการบุบนะครับนี่ฮะ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะ shark fin นะครับ แล้วก็สปอยเลอร์นะครับ แท้เดิมนะ ดูดิทำดีไซน์ปกติสปอยเลอร์เราจะเห็นสั้นๆใช่ไหมฮะนี่ยาวกว่านี้เลยฮะ เกินฟุตนะเกินหนึ่งฟุตอยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบเซนนะครับเนี่ยฮะแล้วก็มี รูนะครับร่อง ระบายนะครับ ไม่ได้ทำเป็นทึบนะ ให้ ลมสามารถผ่านได้นะครับ กดท้ายให้ท้ายไม่สะบัดนะครับ นี่นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ติดอยู่ที่นี่ฮะสปอยเลอร์ท้ายนะฮะยาวค่อนข้างยาวนะครับ ไม่ได้ทำมาแค่นี้เนาะค่อนข้างใหญ่มองเห็นชัดเจนนะ รถที่ขับขี่ตามเนี่ยก็นะครับเห็นชัดเจนนะครับ มี ปัดน้ำฝนหลังนะครับ พร้อมที่ฉีดน้ำฝนนะครับ กระจกหลังก็มีไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ต่อมาที่ไฟท้ายเห็นไหมฮะเขาจะทำให้เข้มดุดันนะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นรมดำนะ เป็นกรอบเป็นครอบดำมานะครับ แท้เดิมโรงงานนะ ไม่ใช่ว่ามาใส่เพิ่มนะ อันนี้เป็นแท้เดิมโรงงานเขานะครับ ไฟท้ายเห็นไหมฮะไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีเหลืองไม่มีร้าวเนาะนะครับ ถ้ามันมีเนี่ยยังไงผมก็ต้องคงต้องเปลี่ยนให้นะลูกค้า เพราะว่าเอ่อถ้ามันแตกหรือมีร้าวสักหน่อยนะ ใช้ไปสักพักแค่นั้นแหละนะครับ มันจะมีคราบน้ำค้างน้ำฝนหรือว่าเวลาเราลุยเนี่ยมันขังแล้วตัวโคมไฟเนี่ยมันก็จะไม่ชัดนะเบรกไม่ค่อยเห็นเนี่ยฮะ ครอบดำมาซ้ายขวานะครับ อ่ะเนี่ยฮะโลโก้ ซี เอส อาร์ ชัดๆคมๆแบบนี้นะไล่เรียงลงมานะ ก็จะมีกล้องนะครับ ซ่อนอยู่ใต้มือเปิดเห็นไหมเนี่ยฮะอยู่ตรงทะเบียนนะ อ่ะลงต่อมานะครับ มี ทับทิมสะท้อนแสงนะครับ ทางซ้ายและขวาเนาะแล้วก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะถอยนะเขาไม่ได้อยู่แถวตรงแถวเดียวนะเขาไม่ได้อยู่แถวเฉพาะแถวตรงนี้เห็นไหมนะครับ อันนี้เขามาไว้อยู่ด้านแทบจะเป็นด้านข้างเลยนะเนี่ยฮะ เป็นมุมของตัวรถนะ มันก็จะทำให้ จุดอับนะครับของรถเนี่ยเซ็นเซอร์สามารถตรวจจับได้นะครับ นอกจากนั้นเห็นไหมฮะด้านท้ายตรงกลางเนี่ยเขาจะมีทับทิมสะท้อนแสงมาให้อีกด้วยนะครับอ่าอ่ะไปชมกันต่อนะครับ ผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายเนาะ ฝาท้ายนะนี่ฮะเปิดออกมานะครับนี่ฮะ ถือว่าโอ้โห ขึ้นได้สูงเลยนะ เปิดได้อ้าได้กว้างมากนะฮะขึ้นได้สูงมากนะดูดิขึ้นจากหลังขึ้น เกือบจะชันนะเกือบจะชันเลยนะครับนี่ฮะอ่ะ ด้านท้ายนี่ฮะมองเห็นโดดเด่นเลยเปิดมาไฟติดออโต้นะครับก็จะเพื่อส่องนะครับภายในถาดท้ายนะ อันนี้ก็ยังไม่มีถาดท้ายมาให้นะนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับคุยกันถูกคอถูกใจจัดให้เลยนะครับก็ตัวนี้นะครับจะได้เป็นชุด ปะยางนะครับไม่มีล้ออะไหล่นะจะได้เป็นชุดปะยางพร้อมน้ำยาพร้อมตัวปั๊มลมนะครับมาเรียบร้อยนะอุปกรณ์เครื่องมือครบทุกอย่างนะครับ นี่ฮะ ขาดอย่างเดียวก็คือถาดท้ายนะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับตัวเบาะแถวที่แถวหลังนะครับสามารถพับได้นะฮะนี่ฮะตาม สัญลักษณ์เลยนะครับ นี่ฮะ ทางซ้ายทางขวานะครับนี่นี่ก็จะเป็นตัว บังสัมภาระนะครับเวลาเรามีใส่ของมีค่าเนาะ ป้องกันไม่ให้คนส่องจาก ฝาท้ายเนี่ยลงมาเห็นนะเผื่อมีของมีค่านะครับนี่ฮะเวลาเราปิดปั๊บเขาก็จะปิดพอดีนะครับ นี่อ่ะไปกันต่อนะ นะครับด้านท้ายนะฝาถังน้ำมันนะครับจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับนี่ฮะ ดีไซน์ดูดิปกติเราจะเห็นฝาถัง เห็นไหม นี่ฮะเว้านะปกติเราจะเห็นฝาถังเขาจะอยู่เป็นพวกที่ที่เป็นเป็นระนาบนะเป็นระนาบที่ไม่ต้องไม่ต้องเขาอ่าไม่ต้องเว้าโค้งตามอ่า ดีไซน์ของรถใช่ไหมอันนี้มาเอามาไว้นี่โอ้ค่อนข้างแปลกนะครับ นะอ่ะ มาชมสภาพ ภายในแถวหลังกันก่อนนะครับ นี่นะครับภายในเนี่ยคุมทูโทนมาให้นะครับนี่ฮะ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะตรงนี้เขาจะดีไซน์เป็น สี สีน้ำตาลเข้มๆนะลูกค้านะไม่ได้หุ้มเป็นซอฟนะแต่ดูฮะนี่ฮะ ปกติเราจะเห็นแค่ ออโต้คนขับคนเดียวเนาะนี่เพราะตัวนี้เป็นตัว mid ใช่ไหมตัวกลางนะก็น่าจะเป็นตัวกลางนะครับนี่ฮะเป็นออโต้ด้วยนะครับลำโพงก็มีอยู่ตรงแผงประตูหลังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะร่องรอยการใช้งานนะครับชายบันไดมีตรงนี้ผมพยายามเก็บงานให้นะนะครับแต่ลูกค้าดูที่โครงสร้างเดิมนะครับนี่ฮะน็อตเนิร์ดนะฝาประตูฝาประตูนะครับไม่มีขยับเลยนะและเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะครับฟูฟูตึงๆนะครับ นี่ เห็นไหมฮะพับเก็บได้ นี่ครับเดินทางนะครับ ต้องการใส่ของเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระเป็นไงได้ไหมได้นะนะครับได้ทั้งสองฝั่งนะลูกค้านะครับผมทำให้ดูเลยดีกว่านะฮะนี่ฮะง่ายๆนะนี่ลงเลย นะครับ นี่ เพิ่มพื้นที่วางสัมภาระอ่ะดูแผงประตูด้วยเลยนะครับ ชายบันดงชายบันไดนะครับโครงสร้างเดิม body เดิมเหลี่ยมสีสันตัวรถเนี่ยฮะอย่างที่บอกลูกค้าเลยรถไม่ได้ล้างนะเข้ามาผมรีบรีวิวให้ดูเลยนะครับคันนี้นะฮะรถปี สองพันสิบแปด นะเป็นตัวกลางตัว mid นะครับอ่ะ มาชมกันต่อเห็นไหมฮะนี่ฮะตัว smart keyless นะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะปกติเราจะเห็นอยู่ฝั่งฝั่งคนขับเนาะนะครับก็ต้องถ้ารถจอดฝั่งนี้ก็ต้องเดินอ้อมไปฝั่งนู้นนะเพราะกุญแจอยู่ในกระเป๋านะครับไม่งั้นก็ต้องล้วงกุญแจมากดรีโมทนะอันนี้มีสองฝั่งเลยนะฮะ อ่ะ หัวน็อต นะครับหัวน็อต นะแผ่นเพจ เป็นไงคมชัดไหมนะฮะตรงรุ่นตรงปีนะครับตรงรุ่นตรงปีไหมนี่ฮะ สองศูนย์หนึ่งแปด นะปีสิบแปดนะครับอ่ะ ชายบันไดนะมีร่องรอยการใช้งานปกตินะครับนะฮะ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับอ่ะด้านหน้านี่ แผงประตูด้านหน้าเนี่ยเอ่อทำมาดีไซน์ เช่นเดียวกันนะมีเป็นดำคาบน้ำตาลนะแล้วก็ตรงนี้เขาจะเป็นแบบเป็น no black นะครับ ไม่ได้เป็น ไฟเบอร์หยาบเนาะจะเป็นมันเงานะฮะแล้วก็ประตูออโต้นะตรงนี้เนี่ยก็เป็น soft นะหุ้มหนังนวมนุ่มนะครับ อ่านี่ฮะลำโพงมีมาให้นะครับแผงประตูเช่นเดียวกันนะน็อตแท้เดิมไม่มีขยับนะครับ นี่ตัวแอร์เห็นไหมฮะดีไซน์ออกมาอันนี้ปรับซ้ายขวานะครับอันนี้เปิดปิดนะฮะตัวแอร์นะครับแยกออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็คอนโซลกลางตรงนี้ก็เป็น two-tone นะหุ้มหนังสีน้ำตาลนะครับก็จะ match กับตัว กาบประตูนะครับตัวเบาะนะครับภายในคุม two-tone สีดำมาให้เรียบร้อยนะเบาะหนังตึงๆฟูๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขึ้นฝั่งคนขับ นะครับ อ่ะ อันดับแรกนะ นี่ นะครับเปิดประตูขึ้นมานะครับนี่แผงประตูคนขับอย่างที่แจ้งไปนะ ประตูเป็นออโต้สี่บานเลยเห็นไหมฮะ ตัวอักษรตัวหนังสือไม่ซีดไม่จางนะครับไม่เลือนเนาะนี่ปรับกระจกซ้ายขวานะครับนี่พับ เปิดพับกระจกนะครับร่องรอยการใช้งานน้อยนะครับไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับอ่า นี่ เอ่อ นี่ฮะปุ่มตัว เบาะไฟเบาะ พนักพิงหลังนะครับ เป็น manual นะ อันนี้ยกขึ้นยกลงได้ อันนี้ก็พนักพิงหลังนะครับ ได้เป็น แอร์แบ็ก เจ็ดใบนะครับอ่ะมาต่อกันต่อนะ อันนี้จะเป็นตัว ปรับระดับโคมไฟหน้านะ เวลาถ้าเราโคมไฟหน้าเราไปแยงตาคนอื่นเนาะอาจจะมีคนเตาะไฟใส่เราบ่อยๆนะก็ลองปรับดูนะครับ ปรับโคมไฟให้ต่ำลงนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวฝาถังน้ำมันนะ นี่ฝาโปร่งหน้านะครับ ตรงนี้นะครับยังเป็น push start นะครับอ่ะ พวงมาลัยแบบ multifunction นะได้อะไรบ้างนะครับนี่ฮะ ผมขออนุญาตนะ ฝั่งขวามือตรงนี้นะฮะ จะใช้ร่วมกับหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นการ ปรับเปลี่ยนทิศ A ทิศ B นะดูระยะทางดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมงน้ำมันนะครับ ส่วนด้าน ล่างลงมาเนี่ยฮะนี่จะเป็น cruise control นะครับนะ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ซ่อนได้ดีนะครับ ทางด้านขวานะครับ จะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนช่องเปลี่ยนคลื่นของตัววิทยุนะครับ จอวิทยุนี่เป็นแท้เดิมลงมาลงโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทให้ดูนะ นะครับกุญแจลืมบอกไปนะ โอ้โห เกือบพลาดแล้วนะ กุญแจเนี่ยคันนี้ดูดิ ได้เป็นรีโมทนะครับ ได้เป็นรีโมท มีกุญแจสำรองเรียบร้อยครับ ครบสวยงามนะครับ นี่ฮะ ไม่ลอกไม่ร่อนไม่ตกไม่ผ่านมรสุมนะ อ่ะ ผมสตาร์ทฟังเสียงดูหน้าจอพร้อมกัน นี่นะฮะโอ้โหเป็นไงนะครับ ทางฝั่งซ้ายนะเป็นวัดรอบนะครับ ฝั่งขวาเป็นเข็มไมล์นะ แต่ตรงกลางเป็นดิจิตอลนะ ก็จะเป็นรูปตัวรถว่าเปิดตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เลขไมล์ปัจจุบันนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลนะครับ นี่นะ อ่ะ ชุดเครื่องเสียงนี่มีอะไรบ้างนะครับ โอ้ขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนนะร้อน แอร์เป็นแบบออโต้นะครับนี่ฮะ แอร์แบบออโต้นะ อันนี้ก็จะเป็นไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนี่ปิดแอร์นะครับ อันนี้นะ กับอันนี้นะครับ อุณหภูมิซ้ายขวานะครับ คู่หน้าแยกกันนะครับ นี่ เห็นไหม อ่า ผมลดลงมานะครับ ถ้าถ้าหนาวก็เขาขี้ร้อนฝั่งซ้ายเขาขี้ร้อนก็ให้เขาต่ำๆไปนะ <laughs> โอเคนะครับ นี่เป็น eco ใช้ประหยัดแอร์นะ เอ ซี เราได้อยู่แล้วนะครับนี่วนเวียนในอากาศ นะครับอ่ะ ชุดเครื่องเสียง นะครับชุดเครื่องเสียงนะมีอะไรบ้างนะ นี่ฮะจอแท้เดิมโรงงานนะครับ โอ้นี่ฮะ อ่า แอปเมนูวิทยุใส่แผ่นดิส media นะครับ iPod ดี ที วี เอช ดี เอ็ม ไอ Bluetooth โทรศัพท์นะครับ เอา สั่งการด้วยเสียงข้อมูลของรถมีให้ด้วยนะครับ iAuto Store ก็มีนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของตัวรถนะครับ ว่าได้อะไร นะอ่า ต่อมานะครับ ไล่เรียงลงมานะ นี่ดีไซน์เขาเป็น piano black หมดเลยนะ เป็น เงานะครับดำเงาหมดเลยนะ ไม่ใช่เป็น ไฟเบอร์ปกตินะครับนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นช่องนะวางแก้วนงแก้วน้ำได้นะครับ เป็น piano black หมดเลยนะฮะ นี่ที่วางโทรศัพท์ก็มี นะครับ อยู่ด้านล่างเห็นไหม นะครับดีไซน์เขายังไม่ได้เป็น wireless charge นะลูกค้าไม่ได้เป็น wireless charge นะ เป็นช่องเก็บของนะครับตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็นี่ฮะหัวเกียร์ดีไซน์นะเป็นสีบรอนซ์เงินนะออกเงินเลยนะครับ เกียร์นะครับออโต้นะมีโหมดเป็นเอ่อ manual ด้วยนะครับ นี่ฮะผมทำให้ดูนะ นี่ฮะมาอย่างนี้นะ เวลา change เกียร์เห็นไหมฮะอ่าดูที่หน้าจอนะฮะนี่ฮะ พอมาปั๊บเป็น เอ็ม หนึ่ง นะครับ ดึงลง อ่ารถไม่ได้เคลื่อนที่นะฮะก็ตามตามสัญลักษณ์เลยนะลูกค้านะฮะเป็น M แล้วใช่ไหมนะครับอ่าอยากจะ change เกียร์ดันขึ้นนะครับ เป็นสองเป็นสามอยากจะลงมาก็ดึงลงมานะฮะอ่าถ้าเราขับปกติก็ดีปกติอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ลูกค้านะมีเบรกโฮให้ด้วยนะ ตัวนี้ก็เป็นกันลื่นไถลมาให้นะครับผม นะ นี่ฮะฝ้านะครับ ฝ้าเพดานเขาคุมดำมาให้นะ เพิ่มความสปอร์ตนะรอบคันนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นรอยบุบนะ เป็นดีไซน์เขานะฮะเขาทำให้ฝ้าเป็นเป็นตัวรูปอย่างนี้นะ มีทั้งซ้ายและขวาก็หัวคนขับก็มีนะฮะ นี่ไม่ได้ไม่ได้เป็นรอยบุบหรืออะไรนะลูกค้านะ อ่ะ คันนี้นะ เป็นหนึ่งจุดแปดมิตรปีสองพัน สิบแปดนะ เป็นปีสองพันสิบแปดนะครับ ลูกค้านี่ฮะ ตรงรุ่นเนาะนะครับ อ่า นะฮะเอ่อ รถจากที่ไหนเหรอนะฮะนี่ฮะ มือเดียวนะครับ ให้ดูเนาะนะครับ ไม่มีชื่อผู้ครอบครองนะ ไม่มีเอ่อ ไม่ใช่รถบ้านเนาะนะครับอ่ะคันนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดแปด มิตรปี สองพันสิบแปด นะครับเกียร์ออโต้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ รายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ ได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนนะครับ สนใจหาอยู่นะครับ ทักมาคุยสอบถามกับผมได้นะครับ ออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะครับ ด่วนนะครับ โทรหาผมได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก หกศูนย์ สองสี่สี่สาม นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไอ ดี ไลน์ได้ด้วยนะครับ จะขอรูปรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากที่ทำความสะอาดสปาอะไรเรียบร้อยได้นะ ก็นี่ฮะให้ดูนะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่ารถเข้าใหม่ของเราเนี่ย นะครับ มันไม่มีต้องไปเก็บงานสี มันไม่มีริ้วรอยไปชนหนักพลิกคว่ำมานะครับ รถสภาพเดิมโครงสร้างเดิม body เดิมเหลี่ยมสีสันตัวรถเดิมๆนะครับ ก็จะมีแค่ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดแค่นั้นเองนะครับ และอย่างที่แจ้งไปนะละถ้าเรารู้ที่มาที่ไปของรถเนาะรถเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ตลอดนะครับ มันจะรู้ ว่าเข้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายอะไรบ้าง เปลี่ยนอะไรชิ้นไหนบ้าง เช่นนะครับ เปลี่ยน ไส้กรองไส้แอร์นะครับกรองแอร์กรองอากาศ เปลี่ยนสายพานนะ เปลี่ยนกรองน้ำมันนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นจุดดีนะครับ ดีกว่าเราไปเราไม่รู้เลยว่า เจ้าของเดิมทำอะไรมานะครับ โอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนาะ รถที่ผมรีวิวนะ จะได้เป็นการแจ้งเตือนให้ลูกค้าได้เห็นนะเผื่อมีตรงรุ่นตรงใจเนาะอยากได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ